ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ ศูนย์ความงามจันทร์สว่าง ผู้เชี่ยวชาญการดูแลปัญหาผิวหน้า ด้วยสมุนไพรยินดีรับใช้ค่ะ
ดีเลย นี่ช่วยแนะนำหน่อยสิ ช่วงเนี้ยฉันหน้าหมองเหมือนโดนของเลยค่ะ ฉันอยากหน้าใส มีอะไรช่วยบ้าง
นี่เลยค่ะ โทนเนอร์องุ่น Moisturizing Toner ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยในการปรับสภาพผิวให้พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ รูขุมขนไม่กระชับค่ะ
อุ้ยแสดงว่าอย่างเงี้ยทาตรงไหนก็กระชับตรงนั้นใช่ไหมจ๊ะ
คุณพี่จะทาตรงไหนคะ
ทาที่ปลีกจมูก
แล้วคุณพี่จะหายใจยังไงคะ
โอ้ยก็หายใจทางเหงือกค่ะ
เว้ย
ไม่ใช่ แหมมันตลกนะเราอะแต่ว่าอันเนี้ยใช้ยังไงอะ
ใช้หลังทำความสะอาดผิวหน้า ทา Moisturizing Toner ให้ทั่วใบหน้า วันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็นค่ะ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐานจาก GMP
อุ้ยรอดอ่ะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวจะย้ายบ้านแล้วอะไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วถ้าใช้ดีอะจะไปหาซื้อที่ไหน
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณพี่ เพราะเรามีศูนย์ความงามจันทร์สว่างกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ และในต่างประเทศก็มีค่ะ
โอ๊ย เลิศ
เลิศ
จัดมาให้ครบเสร็จเลยจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ค่ะ
เดินหัวเราะยิ้มกรุกกริกกรุกกริกดีใจเหมือนหมาได้กระดูกแน่
บ้า คนนี้ยาไม่ใช่หมา
เคลิ้มเก่งจริงๆเลยนี่
ส่งเก่งนะเราอะ
ว่าแต่แกดีใจอะไรฮะนางสอง
กริ๊กกริ๊กกริ๊กดูปากนะคะ ฉันติดทหาร
เจ๋งอ่ะแสดงว่าแกนี่นะจะต้องได้ไปเป็นรั้วของชาติ
ใช่โอ้ยฉันน่ะคิดถึงแล้วก็เฝ้ารอวันนี้มันนานมากๆเลย
เฝ้ารอวันที่จะได้ฝึกทหาร
เฝ้ารอที่จะได้เจอพี่ๆทหาร ฉันคิดถึงเขา ฉันคิดถึงเขา ฉันคิดถึงเขา
โอ้ นี่อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าติดทหารเขาเรียกว่าติดพี่ทหารต่างหาก ลักษณะนี้เนี่ยนะฉันว่าเข้าไปตายทั้งกรม
แต่ทั้งกรมยังไงอ่ะ
โอ้ก็แกเรียกฟาดตั้งแต่ภารโรงถึงอธิบดีไงล่ะ
ไม่รู้ว่าจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะตั้ง2 คดีอ่ะ
คดีแรกอะไร คดีต่อไปอ่ะ
ใบท้ายพนักงาน
โอ้ยน่ากลัวนะแกอ่ะ
สวยไหมล่ะ
สวยแต่ถ้าสวยกว่านี้ใช้จันทร์สว่างสิ
หรอ
ใช่
ดีจริงเปล่า
ดีมาก